เห็ดตะไคร้ด้วยพี่น้อง อืม ผงทวนหมด เห็ดตะไคร้ครับ ได้มาแล้วสามดอก นี่ดอกหนึ่ง อืมห้อยพระเจ้าจิ้มบ่ อีกจุ่มหน่อยนึงเด้อพี่น้อง อืม ไข่ นี่ดอกเดียวสิ นี่พอแล้วพี่น้อง ตะไคร้ครับ หอมดีน้ำพี่น้อง เหลือจากข้าเจ้านะครับข้าเจ้ามาแล้วรอบนึง ห้อยหาใหม่ๆเลย พี่อีกดอกหนึ่งโอ้สองดอกต้นนะ กำลังแตกดินขึ้นนะครับ อุ้ยสามดอกพี่น้อง นี่ ขันเงา อืม เดือดตาข้าเจ้า เม็ดนาแหละ พอปะ เนาะ <laughs> ลีน่า เบาเขียดครับ ได้จากดอก ผลงาน ได้จากดอก
ดอกเดียว
<laughs>
เนี่ย
เห็นอะไรอะ
เห็นแล้วเห็ดปลาเนาะอันนี้เนาะเห็ดไหลมา
อืม ไป นี่ครับ ระโงกแดงนะพี่น้อง
โอ้หันยางยางมาหันบางพ้นเนาะ
อืม คนมาไต่ก็ยังบ่เห็นน้ำ
หาง่ายอยู่นะ ไม่ต้องเข้ามา
อืมให้เขาไปก่อน
เอาเก็บอันนั้นก่อนนั่น
ฮะ
ฝากเก็บนั่นก่อน
บ่เห็นดอก
โอ้เห็ดละโงกด้วยเนี่ยวิ่งเรียนมาสิเนาะ
มาเก็บระโงกก่อนพี่น้อง ระโงกแดงครับข้างพุ้น สามดอก ไม่ค่อยเป็นหมู่ นอสวรรค์ครับ แม่นบ่
จากแล้ว
แม่นบ่พี่น้อง อันนี้บ่ ก็วันสมๆนี่แหละ
เอาที่สีชมพูอ่ะ
ขอกินสียัง
จาก
สีขาวแต่
บ่รู้กัน
สีนี่แหละยำมันนะ
ไว้กาเลี้ยว
จิบจิบแตะแตะมือเสีย นี่นอนต้นคือกันนี่แหละเขาว่า
มันจะแซ่บอยู่เด้อ
เออแกงมาท่าน บ่าวเขียดรีวิวนอสวรรค์มาท่านครับ
แม่นมานอน
ยำมึง
อืมต้ม
เฮ้ยจริงที่ไหนกินได้อะ ต้องสมออกสมนะ
สมมันจะแซ่บเลยล่ะ
ใส่สิ
สมน้อยๆ แม่นบ่
ปากก็มีฟองป่ะ
มันก็สมเด้
อืมเอาไปทำนี่เลย
บ่ มันจะแซ่บอยู่เด้อ
เออนะ นอกแบบนี้เป็นหลายเห็นหลายได้พี่น้อง
เอาไปเบิ่งเด้อ
อืม <laughs> เบาเขียดครับโอ้ย ระโงกแดงไปแล้ว มา
กำลังงาม
แดงจริงครึ่งครับ
อ๋อเกลี้ยงดีว่ะ
เกิดใต้ใบไม้ นี่จะมีเลยหมูหน่อยนะ
เข้าไปแล้ว
มืดเอแลน ไปเลาะเบิ่งไม้ครับ มาเขียดพลอยละ โอ้ยเอาพอทีละดอก มาเขียดพอทีสี่ละหาครับ ไป
ใครไง
บ่เขียดเอากันเฮาอยู่บ่ได้ <laughs> พ่อละโงกขาวพี่น้อง ปาดอยู่นี่ไหม <laughs> พูดปู บักใหญ่ครับ นี่พี่น้อง แต่ว่ามีจุ่มเดียว โอ้ยบักใหญ่ อ๋อเรื่อยอยู่ครับมองละดอกสองดอกพี่น้อง ละโงกแดง
เนี่ยแต่ใต้ถึงคุณนาทีแล้ว เออจุดง่ายดีแต่ว่า
มองละดอก อืมคอยเห็ดพึ่ง พึ่งนาอยู่พี่น้อง เอาได้วะเนี่ย ดอกแข็งดีอยู่ หมูหน่อยแท้ โอ้ยบ่เขียดไม่เห็นดีแท้ เฮ้ย ยังลงมานี่อยู่ โอ้โห หมวกแดง เฮ้ยโอ้ยจุ่มเป็นไงครับ ไป
งานได้อยู่นี่น่าเจ้าเบิ่งเขาทางป่ะ
อืม
โอ้จุ่มนี่
อืม
ว้า
สามจุ่มหมดไง ฮัด ได้ไว้เถอะวะ
โอ้โห โอ้ใหญ่เลย โอ้เขา
งอกขาวครับ
จุ่มใหญ่โพด
ตุ่มกระเทือนบาน
นี่ที่บ้านแล้วนะ
สองดอกครับ สองดอกแค่หน่อยไม่ห้อยเพราะคนตัดขาอยู่นะเดี๋ยวดอกนึงอ่ะ <laughs>
ยางมามาที่
มาทันได้เริ่มพ่อหรือว่า
งามดี
พอ
งามงามเลย
จุ่มหนึ่งครับพี่น้องทงอยากบานนั่นแหละ
สีในดงงามดี
อืม ว่าแมงกิน
มันดงเนี้ย
<laughs> หมุนตัว พออีพอ งามๆเลยครับ <laughs> มีซอยใส่ซอยขวาอยู่ดิ หมูนี่ได้หลายดอกอยู่ อีกสองดอกนะครับ ปอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้อง ไป มีอีกบ่ ม่วงห้างแต่
บ้าน
ไอ้ที่บ้านเอาติ
ฮอดบ้านไหนกัน
อือหือหกขนาด ไปอยู่มีเห็ด หมุนไปยังพอเห็ดอยู่ ระโงกขาว
เดี๋ยวเห็นมาด้วยคุณ
ดอกเห็ดครับ
อืมดอกขาวหนึ่งดอกใหญ่
ระโงกขาว โอ้ย
กำลังงะ
สี่จุ่ม กับสองบาน หกแห้งพี่น้องปลา อีกจุ่มหนึ่งครับ เกิดเลิกเลย แล้วเอาเถอะพอไปเรื่อยๆ พ่ออีกสองดอกนะครับ โอ้ขาว พอกระเทินพี่น้อง ไม่งอกแดงครับ อืม มันจิ้มเอานี่เริ่มเศร้านี่
เห็นบ่เห็นไหม
อืมปอกทรงอยากเน่า เอาแต่ดอก
การดีวะ
พอเห็นละโงกพี่น้องระโงกแดง โอ้ย
ก็จะได้เป็นหมู่
กูหยิบพอ
เอา
หักซะ <laughs> นี่ครับ อืม โอ้จิ้มง่ายพี่น้อง ตัดทีเดียวทีเดียวเลยนะครับ ดอกบานไปเลย ดอกบานยังงามอยู่ด้วยพี่น้อง ไปเบิดแล้วครับ
เขาเรียกเห็ดบ่เป็น
ว้า จุ่ม
บานแล้ว
จุ่มงามแท้เหรอ นี่ครับ
แดงจึงคือ
เอ้ยแดงดี อยู่ในป่าหายากเนี่ย
เดี๋ยวจะมาทายกันเผื่อยังงาม
เงียนใหญ่อยู่
อืม
เออนั่น
เบ้าเขต ไปพร้อมกันเลยติ
เงี้ย
แม่นครับ
ในห้องนี้เห็ดเพิงนกยุง ล็อกรถ
ติดนิ้วหม่องเธอนางนั่นคือคนคือสิบ่เข้าจักเที่ยเนาะมียังเหลืออยู่คือเก่า
เอาไป นี่ครับตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ระโงกดงครับ ผมว่าเขียนว่าท่านนี่แกะออกมา เก็บเห็ดงามไหมไป ใส่ดงเด้อ เก็บใส่ดงเด้อ